เอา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  เออ เออ ไม่มีตัดเลือดครับ แล้วรอให้แล้วกัน เอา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  เอา เขากำลัง เชิงนะฟอร์เรนตัวนี้เชิงเขาหนานะอยู่นะ <laughs> เชิงเขาหนาอยู่นะ เราแล้วก็จะเล่นมานะ ไม่เล่นเราก็เล่นเอาดอกว่าว เอาเอาเอา ไล่ลำ พลิก ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เราไปช่วยเขาทันไหมเนี่ย มา ทุบทุบไม่ตายนิดเดียวสวยสวยขาโอ้โอ้ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ นี้เรากดลิงมา offlane นะเราเจอ Florentino คิดว่าเป็นมาจ้า ไม่ใช่ เจอฟอเรน เรา ก็ยังไง น่าจะดูการไล่ลำของเขานะครับว่าไหวไหม แล้วก็ลำตึงแล้วก็ไม่ไหวนะ อันนี้คอนต้นนะครับ ต้นในแรงคอนต้น โซโล่กด แรงโซโล่มา เอา ปลาดอก ต้องดูเชิงเขาก่อนนะ เป็นหรือเขา ยังไง เขาไปบนว่ะเขาไม่สนใจแล้วว่ะ อะไรครับเนี่ย มาแล้วนะเขามาเวลสาม เขาจะออกรองเท้า เกาะนะ มากันผมเลยดูทรง เขาน่าจะลำเสร็จแล้วนะ เอาดอกไม่มี ดอกไม่มีอย่างนี้ เลเวล4แล้วเพื่อน ไปเก็บนิดเดียว สวย ถ้าเขาเวล4เมื่อกี้อาจตาย2เลยนะ นิดเดียว ดาร์กมา แย่คีป ไปเจอเรียวมานะ เราไปช่วยเขาทันไหมเนี่ย ล่อมาล่อมา ตุ๊บตุ๊บไม่ตายนิดเดียวสวยสวยขาโอ้โอ้ โอ้โหโดนจับขา ตังก่อนเพราะว่าลิงต้องการของนะค่อนข้าง ถ้าไม่มีของก็ทุบไม่ได้ เงินตอนนี้เราแซง นิดเดียว300ปุ๊บ ขอทีนึง ดูการไล่ลำของเขานะ น่าจะ ตึงเอาการเนี่ย เราออกเจาะเกาะก่อน ไปเคลียร์กลางเนาะ การไล่ลำมันก็โอ้ลำเป็นนะเนี่ยลำ วกแวกวกแวกค่อนข้างจะไวเลยนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ดู มานาเราจะหมด ไป ต้องไปเคลียร์กลาง เมจจะลงมาไหมไม่ น่าจะไปกันกลางแล้ว เราน่าจะไม่ทันนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อีเลย เขาดักเรานะเขาดักเราเห็น มานาเราจะหมดว่ะ ได้ไหมเนี่ยพอกันได้ไหมเนี่ย พอกันได้เขาจะเอาแล้วก็เขาจะเล่นไหมนะ ไม่เล่นเราก็เล่นเอาดอกว่าว เอา ไล่ลำ ฟิก ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เขา มานาจะหมดว่ะ หมดพลังเลยลิงเรา หมดทุกอย่าง เราจะโดนจับขาไหมเนี่ย ฟอร์เรนอยู่ข้างบน มาหลอดอันติไปแล้วใช่ไหมอันติไปแล้วใช่ไหม อันติไปแล้วใช่ไหมเพื่อน เอามาฟ้าแล้วกัน เดี๋ยวเอามาฟ้าแล้วไปบนนะ ทันไหมเนี่ย จะทันไหมเนี่ย เราออกอันนี้ จะเอาเม็ดยาเม็ดยาเงินฟอร์เรนเท่าไหร่ ฟอร์เรน 3,000 เอาเอา เอาเอา เออ เออ ไม่มีตัดเลือดว่ะ เรารอให้แล้วกัน เอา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  เอา เขากำลัง เชิงนะฟอร์เรนตัวนี้เชิงเขาหนานะอยู่นะ <laughs> เชิงเขาหนาอยู่นะ เอาไปเล่นไป
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาไปเล่นไปเชิงเขาหนาอยู่ เราอย่าไปดู ที่เราไปเคลียร์ล่างก่อนเคลียร์ล่างเพื่อน เอาไม่โผล่แมปเลยวะ เดี๋ยวยอนก็จะเกิดแล้วนะยอน เคลียร์คลิปตรงนี้ก่อน คลิปเยอะเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้วนะ ใช่แล้วไม่ใช่ละ ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ
ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ย เราโดนล็อกขาแน่เลยเราเข้าไป เอาไงเอาไงเอาไง เขาไปเอา dark นะดูทรง จะเอา dark นะเรา เอาไงรู้ตัวไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาฟอร์เรนคนนี้ ย้อนฟิกย้อนฟิกย้อนฟิก เราดันกลางดันกลางก่อนเรา skill หมดแล้ว เอ๊ะได้อยู่ได้อยู่ เราเคลียร์ dark ตัวนี้ มาเต้อย่าพึ่ง โอ้โห ไม่รอกันเลย เพื่อนก็ไปหมดแล้ว เคลียร์คลิปก่อน พอเล่นเราเบิร์ดเขาไม่ตายแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยแขนแขนแขน เขาเอามังกรเขาเอามังกร ก็ฝืนเนาะ ฟิกยำกระหม่อมเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ฟอเรนฟอเรนกำลังได้ลำ เออใจเย็นใจ skill เราหมด skill เราหมด ใช้คลิปใช้คลิปใช้คลิป
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
คลิปกัน
โจมตี
โอ้โห เราออกตัดเลือดเลยนะ ไปรวมไปรวม
An enemy has been defeated. Double kill.
มาแล้ว มาแล้วนะ ย้อนเกิดแล้วเนาะ เอาไงดี เอาไหมไล่ลำไหม วิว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  กับโดนกับโดน
ถอยก่อน
เอา
ไปกำจัด
ขึ้นบ้านไม่ได้นะ เอาป้อมนี้ได้ปะเนี่ย เฮ้ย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  ตีป้อมหน่อยเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเราเคลียร์คลิป ไปไหมนะไหวไหมนะ เราช่วยเลี้ยวมาตีดาร์ก เอ๊ะ โอ้เพื่อนตายหมด
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ขอบดาบแดงเลย อะไรวะเขาไปเจอคนอะไรวะ ต้องรอนะรอ ตอนนี้ผมรวยแล้วนะ รวยแล้ว อุ้ยเขาเช็คว่ะเขาเช็คเขาเช็ค เป็นอะไรวะชอบเดินติดหิน
บัฟแดงศัตรูยังไม่เกิด รวมตัว
อ่ะเพื่อนบอกรวมแล้วก็รวมอ่ะ ยอนอยู่ไหนอ่ะยอน เปิดตาสวยเราเคลียร์ตรงนี้ก่อน เราโผล่ให้เขาเห็นเลยนะ เราน่าจะวัดกับฟอร์เรนได้นะ อุ้ยอุ้ยถือเอาเรื่องนะ ถือเอาเรื่องนะ ย่ำกระหม่อมอุ้ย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 นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวเราจะตายแค่นั้น เราเคลียร์คลิป
โจมตี
น่าจะจบได้แล้วเนาะ จบได้แล้วใช่ไหม ได้แล้ว GG ได้ ไว้ เดี๋ยวเป็นไงกันบ้างครับคลิป wukong ออฟเลน กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันเกมหน้า